รูปทุกองค์ท่านจะเหมือนกับกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วมองเข้าหาตนเองคำสอน แล้วก็ที่โยมเห็น พระเกศของพระพุทธเจ้าทุกส่วนมากเนาะก็จะเป็นก้นหอยก็เหมือนปัญหา หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ท่านบอกว่าง่ายนิดเดียวแก้ปัญหาใช่ไหมทำยังไงโยมเอายอหญิงออกเอาหอหีบออกเอายอหญิงใส่ใช่ไหม จากปัญหากลายเป็นปัญญา ดังนั้นที่โยมเห็นฉัตรบ้างเห็น เศียรตรงนั้นนะแหลมๆก็คือปัญญา ปัญหาทุกปัญหาสามารถแก้ได้หากเรามีความตั้งใจมีวิธีการที่ถูกต้องขอให้ใช้ การแก้ปัญหาอย่างถูกต้อง แล้วก็ พระกันของพระองค์พระพุทธรูปส่วนมากจะยันยานยาวๆก็คือให้เป็นผู้หูหนัก โยมใส่ตุ้มหูก็คือให้หูตนเองหนักนะ <laughs> ฟังมาสักแต่ระวังตากับหูสองอย่างนี้ระวังไงมาก เราไปทุกข์เพราะว่าตากับหูนี่แหละถ้าสักว่าจะเห็นถ้าเรามีวัคซีนแล้วนี่เห็นสักแต่ว่าเห็นอย่าเอามาใส่ใจหูได้ยิน สักว่าได้ยินไม่ต้องวิ่งมาที่ใจเดี๋ยวนี้นี่รับมาหมดเลยเอามาไว้ใจตาหูจมูกลิ้นกายใจที่โยม แอปเปิลถามว่าผัสสะแล้วจะไม่ เจอวินเจอกระทบแต่ไม่กระเทือนทำไงก็สักแต่ว่า ซึ่งเป็นอนัตตลักขณสูตรนี่แหละที่ถ้าเราสวดบทต่อไปที่ทั้งห้ารูปท่านฟังธรรมจักรแล้วท่านดวงตาเห็นธรรมยังไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์นะโยม ดวงตาเห็นธรรมใช่ทางแล้วแต่หลังจากนั้นทั้งห้ารูปนี้ปัญญาไม่เท่ากันเนาะท่านอัญญาโกณฑัญญานี้ ได้พิจารณาเห็นก่อนหลังจากนั้นท่านภัททิยมหานามะอัสสชิ ทั้งห้ารูปท่านดวงตาเห็นธรรมหมดแล้วพระพุทธเจ้าจึงแสดงอนัตตลักขณสูตรทั้งห้าจึงบรรลุพระอรหันต์หลังจากฟังธรรมอนัตตลักขณสูตรเหมือนพวกเรานี่ปัญญาอาจจะ มีปัญญาต่างกันแต่เราเรียนรู้อาจเร็วช้าต่างกันแต่สุดท้ายถ้ามีเป้าหมายเดียวกันก็บรรลุเนาะ เข้าใจเรียบร้อยนะอาจารย์ ทั้งเศียรทั้งหูทั้งตาเนาะ ท่านบอกว่าตามองเข้าหาตนเองหูก็ฟังสักแต่ว่าฟัง ส่วนปัญญานี่ก็รอบรู้ในการแก้ปัญหาเนาะ คำถามอื่นมีไหมโยมอีกนิดหน่อยก่อนจะถึง 8:30 มีใครจะถามวิทยากรทั้งสอง อาจารย์ด็อกเตอร์ถามหน่อยผู้แทนอุบาสก ฟังวันนี้แล้วเป็นยังไงจะถามธรรมจักร โพชฌงค์หรือจะถามท่านอาจารย์ที่ให้เรากำหนดรู้ความจริงและทิ้งความอยากอดีตให้กำหนดอนาคตให้รู้ทันปัจจุบันให้รู้แจ้งที่เรามาเสริมอาวุธก็คือกำลังแห่งสติเรา
ก็คือ พอฟังแล้วมันมีความเข้าใจกระจ่างชัดขึ้น นะจากการที่เราได้รู้ได้ศึกษา ในส่วนของที่เราเรียนตามตำรานะ ทีนี้พอโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอฟังท่านหลวงพ่อมหาประสิทธิ์ ได้เอามาเปรียบเทียบและขยายเนี่ย มันทำให้มีความ ชัดแจ้งชัดเจนขึ้น เพราะจริงๆที่ ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่เขียนไว้ในพระไตรปิฎกหรือว่าในพระสูตรอะไรเนี่ย ต้องยอมรับว่า มันมีขึ้นมาจริง <coughs> หลักฐานก็มีจริงแต่ เราทำอย่างไรที่คนส่วนใหญ่ที่ได้ชื่อว่า เป็นผู้นับถือพุทธศาสนาจะได้มีโอกาสเข้ามารับรู้ศึกษาและเห็นจริงและได้มีโอกาสปฏิบัติจริง เพราะนั้นก็คือคำถามก็คือ ก็เป็นลักษณะว่า อย่างเงี้ยเราถามว่าทำอย่างไรจะสามารถที่จะขยายผลตัวเนี้ยออกไปให้ได้ มากที่สุดหรือกว้างไกลที่สุด กับผู้ที่เขามีบางทีเขามีความอยาก หรือบางทีเขาก็ยังไม่รู้ไม่อยาก แต่ได้ชื่อว่านับถือพุทธเนี่ย แต่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เข้ามารับรู้แบบนี้ เรามีแนวทาง
เทคนิควิธีการอาจารย์ก็หมายความว่า
เอาเป็นว่าขอแนวทาง
อยากจะรู้ว่าจะใช้ยังไงใช่ไหม
แนวทางที่จะ
อาจารย์ฟัง
ได้
ขอฟัง ท่านมหาวิทยาแล้วก็ฟังอาจารย์ประสิทธิ์ว่าทำยังไงเพราะว่าผู้มาปฏิบัติแล้วเกิด ประโยชน์ที่เกิดขึ้นแล้วก็อยากจะเอาสิ่งที่ตนเองได้ริมรสได้ดีจากพระพุทธศาสนานี้ไปให้คนอื่นมีความเห็นอย่างไรครับจะเอาไปให้ยังไง
ตาม แนวทางแห่งพระธรรมของเรานะ เขาบอกว่าเอหิปัสสิโกท่านจงมาดูเองเถิด มันเป็นสิ่ง ที่ ผู้อยากรู้ผู้อยากปฏิบัติจำต้องเข้ามาหาเองเพราะ บางส่วนเนี่ยมันเป็นปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิเป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตนเอง บางครั้งบางทีมันยากที่จะเอาไปเผยแพร่เอาไปเผยแผ่เอาไป เหมือนตักข้าวป้อนใส่ปากเขาเนี่ยมันยาก เพราะฉะนั้น ในบางส่วนเราชักชวนได้เท่าที่ชักชวนได้ เราแนะนำได้เท่าที่แนะนำได้ เพราะพระธรรมวินัยของเรา มันเป็นแบบนี้จริงๆครับว่าเป็น เอหิปัสสิกธรรม ต้องมาดูเองมาพิสูจน์เอง ความมีพร้อม